ครับสวัสดีครับคุณเปียพงศ์คุณปริชาติและคุณผู้ชมทุกท่านครับ ครับผมครับในทัศอากาศครับเมื่อวานนี้ครับสถานีตรวจอากาศโดยกรมอุตุนิยมวิทยา บนภาคอีสานมีงานฝนตกอยู่ทุกจังหวัดเลยครับ โดยเมื่อวานนี้ครับรายงานฝนสูงสุดบริษัทสถานีตรวจอากาศครับตรวจวัดได้อยู่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ ห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์มิลลิเมตรครับ ส่วนภาพขึ้นตรวจเมฆและภาพได้จากตรวจฝนจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาตอนเช้ามื้อนี้ เว็บไซต์อีสานมีเมฆปกคลุมโดยทั่วไปเลยครับ แล้วก็ตอนเช้านี้ครับภาพได้เห็นฝน กระจายตัวเป็นกลุ่มหน่อยๆครับเกือบทุกจังหวัดของภาคอีสานเลยครับตอนเช้านี้ครับ ครับเมื่อนี้ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับเรื่องหย่อมความกดอากาศกำลังแห้งที่ปกคลุมทางตะวันตกของภาคเหนือได้อ่อนกำลังลงแล้ว ในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยตอนบนครับ สถานการณ์นี้ครับประเทศไทยในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บนภาคอีสานยังคงมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ครับ โดยพยากรณ์อากาศบนภาคอีสานตั้งแต่ตอนเช้าวันนี้ถึงตอนเช้ามื้ออื่นครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักหลายหม่องเลยครับเป็นบริเวณจังหวัดเลยหนองคาย หนองบัวลำภูอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่นและนครศรีมาครับ อุณหภูมิต่ำสุดครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็วประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับในช่วงนี้ขอให้พี่น้องประชาชนครับระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสม ซึ่งอาจให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาไกลทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมถึงเพิ่มความระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาสิ่งสิ่งปลูกสร้างที่บ่แข็งแรงครับ แล้วก็สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากสื่อสังคมออนไลน์สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ครับผมขอบคุณสวัสดีครับ